สวัสดีครับ Smooth Drum Bag นะครับ ผมเหมียวนะครับ พอดีว่าได้รับข้อความทางเพจ Smooth นะครับ จากพี่น้องมือกลอง บอกว่าอยากให้ลองทำคลิปแนะนำอุปกรณ์ที่จำเป็นในการออกไปเล่นดนตรีแต่ละครั้งนะครับ ว่ามีอะไรที่จำเป็นบ้าง ก็เลยลองนั่ง list ดูว่าอุปกรณ์อะไรที่มันจำเป็นที่ผมมักจะเอาออกไปเล่นแต่ละครั้งมีอะไรบ้างลองไปดูนะครับ ของทั้งหมดผมขอแยกเป็น 2 ประเภทนะครับ เป็นประเภทแรกคือของที่จำเป็นจะต้องเอาไป ถ้าไม่มีเนี่ยลำบากแน่นอน กับอีกประเภทหนึ่งเป็นประเภทที่ ควรจะติดตัวไว้ แต่ถ้าไม่มีก็ไม่ถึงกับเดือดร้อนนะครับ มาดูที่อย่างแรกเลยนะครับ สแนร์ครับ อันที่2ครับ ฉาบครับ ก็จะแยกเป็นพวก hi-hat ride แล้วก็ฉาบสักใบหนึ่งก็ได้ครับ ส่วนใครจะมีมากกว่านั้น ก็แล้วแต่สไตล์ของแต่ละคนเลยนะครับ อันต่อมาไม้กลองครับผม ใครจะใช้กี่คู่นี้แล้วแต่สไตล์แต่ละคนเลยนะครับ บางคนพกไปคู่เดียวอยู่ได้ทั้งคืน บางคนก็อาจจะต้องหลายคู่หน่อยครับ อันต่อมากระเดื่องครับ ทีนี้มาดูของชิ้นเล็กๆ แต่มีความสำคัญกันบ้างนะครับ ตัวล็อก hi-hat ครับ จำเป็นนะครับ เพราะว่าร้านเดี๋ยวนี้นะครับ มักจะไม่มีตัวล็อก hi-hat ให้นะครับ ต้องเอาไปนะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่มือกลองหลายคนมักจะมองข้าม แต่ผมคิดว่าจำเป็นมากๆเลยนะครับ ก็คือถ้วยรองฉาบครับ นี่ครับ แล้วก็ ฟองน้ำครับ เพราะว่ามันจะทำให้ เวลาเราไปเล่นร้านที่เขามีแต่ขาฉาบแต่ไม่มีพวกนี้ รูฉาบเรามันจะแตกง่ายนะครับ ต้องระวังนะครับ ผมถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่จำเป็นแล้วนะสมัยนี้ หรือถ้าใครลืมเอาไปจริงๆ ผมเคยทำไว้คลิปหนึ่งที่เอาซองใส่ไม้กลองอะครับ แล้วมาใช้แทนถ้วยรองฉาบกับแกนใส่ฉาบได้ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ดูนะครับ อีกอันนึงนะครับ ขาสแนร์ครับ บางคนอาจจะรู้สึกว่าขาสแนร์เนี่ยใช้ของร้านก็ได้ แต่ส่วนตัวผมว่ามันเป็นของที่สำคัญมาก เพราะว่าสแนร์เพื่อนๆก็รู้ใช่ไหมครับว่าแค่มัน ต่างกันองศาหนึ่งเล็กๆ หรือว่าเตี้ยลงสูงขึ้นนิดนึงเนี่ย มันมีผลต่อการตีของเรามากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมสำหรับตัวผมถือว่าของชิ้นนี้เป็นของจำเป็นนะครับ มาที่ของอีกหมวดหนึ่งอาจจะไม่ได้สำคัญ แต่ผมคิดว่าติดตัวไว้น่าจะได้ใช้ประโยชน์นะครับ อันแรก ก้ำกึ่งเกือบจะไปเป็นหมวดแรกแล้วนะแล็กซีนครับ โอ้ใช้ได้สารพัดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเอาง่ายก็คือเกิดมีอะไรเสียหายเนี่ย เราก็สามารถแปะไว้ได้ใช่ไหมครับ หนังกล้องแตก หนังกระเดื่องแตก เราแล็กซีนแปะแก้ขัดไปก่อนได้ ฉาบเสียงดัง เอาแล็กซีน mute ฉาบไว้ได้ หรือเอาไว้ mute snare mute tom คือนี่แบบเป็นประโยชน์มากๆนะครับ ติดตัวไว้สักม้วนหนึ่งนะครับ อันต่อมากุญแจกลองครับ ไม่ต้องพกไปหลายอันก็ได้นะครับ เอาไปอันเดียวก็ได้ อันต่อมาผ้าเช็ดกลองครับ เล่นเสร็จ เช็ดสแนร์ซะหน่อย แล้วนอกจากเช็ดนะครับ เอาไว้ mute เสียงได้นะครับ หรือทำเป็นสแนร์ที่เสียงต่ำได้นะครับ ลองฟังนะครับ อันต่อมา หูฟังครับ ผมขอข้ามเรื่องการฟัง ear monitor ไปก่อนนะ อันนั้นถือว่าเป็นขั้น advance สำหรับผมหูฟังจำเป็นยังไงรู้ไหมครับสำหรับร้านที่เสียงมันดังมากๆ เราควรจะมีอะไรอุดหูไว้ บางคนอาจใช้ earplug ก็ได้นะครับ แต่ผมมีหูฟังอยู่แล้ว ผมก็เสียบหูฟังไว้ แล้วก็เล่นก็คือสายนี้เราก็เหน็บกระเป๋าไว้ครับ หล่อๆนะ เหมือนฟัง ear จริงๆไม่ใช่หรอกกันเสียงดังสำหรับเรื่องเสียงดังเนี่ย ผมเคยทำบทความไว้อันนึงที่มีคนแชร์เยอะมากๆนะครับ เป็นเรื่องของอันตรายเกี่ยวกับการที่เราได้ยินเสียงที่ดังเกินไป เดี๋ยวจะลองแปะลิงก์ไว้ให้ดูเพื่อนๆลองไปอ่านกันดูนะครับ อีกอันขั้น advance ขึ้นมาหน่อย metronome ครับ ก็เอาเจ้าหูฟังตัวเมื่อกี้แหละ ใส่เวลาตีจะได้ฝึกตีกับ metronome ไปด้วยนะครับทุกควบคุมจังหวะสำหรับอีกอันหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าค่อนข้างจำเป็นในสมัยนี้นะครับ ก็คืออุปกรณ์ในการใช้อัดคลิปตอนเราเล่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขาตั้งมือถือหรือว่าตัวไมโครโฟนเล็กๆ ในการทำไลฟ์หรือว่าบางคนมีทุนหน่อยก็ไปซื้อกล้องดีๆ ซื้อ GoPro มาในการเก็บเป็นคลิปเวลาเล่นไปแต่ละงานนะครับสำหรับของผมเดี๋ยวจะ insert ภาพให้ดูเพราะว่าผมใช้อัดคลิปนี้อยู่นะครับ และเมื่อกี้ก็คือของทั้งหมดที่ผมมักจะพกไปเล่นดนตรีในแต่ละครั้งนะครับ แล้วเพื่อนๆมีไอเดียหรือว่าอยากนำเสนอของอะไรที่คิดว่าจำเป็นในการเอาไปเล่นแต่ละครั้ง ลองถ่ายรูปแล้วส่งมาในคอมเมนต์นะครับ เป็นไอเดียให้พี่น้องมือกลองคนอื่นได้ลองเอาไปใช้บ้างสำหรับวันนี้ Smooth Drum Bag และผมเหมียวนะครับ ลาไปก่อน ใครมีไอเดียหรืออยากให้ทำคลิปอะไรเพิ่มเติม ลองส่งข้อความ หรือจะส่งข้อความมาพูดคุยกันก็ได้นะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ